สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาหาลั่นแมพ Class Clash นะครับ มาดิ โอ้ยครับผม เกมนี้ก็ เหมือนจะเป็นฆ่าพวกมอนพวกนี้แล้วก็เอามาอัพของครับ เอาอะไรดีอะ คิดว่าอันนี้น่าจะดีกว่า แบบติดช็อกอะ เจ๋งจัด อ๋อเกมเหมือนจะเป็นเกมแนว ยิงฆ่ามอนแล้วก็ให้มาอัพ skill แบบ แบบอัพให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมน่าจะเอาเป็นพินนะครับ เหมือนจะปาไว้ขึ้นครับช็อตนี้ เคลียร์กันยาวๆดิ มาเหอะ มาเหอะ มาดี มาดี ให้หมดอะ เจ๋งจัด อันนี้ผมเชื่อผมหยิบหนึ่งการ์ดเพิ่มอยู่ครับ น่าจะช่วยได้เยอะ โห ดูดิ แม่งช็อตแล้วแม่งปาทีละสองใบอะ ใครจะไหวกับกูอีกวะ ฮะ ถามให้นี่แหละ ใครจะไหวกับกูอีกวะ เพราะจุดสีแดงๆมันจะเป็นที่ spawn มอนนะครับ บวกหนึ่งการ์ดดิ รออะไร โหปาทีละสามใบอะ ใครไหวอีกอะ ชิวๆนะครับช็อตนี้ มารีบฆ่าแล้วเอาตังค์ โหปลาทีเป็นกับตายหาหมดอะ โอ้โห ชิวจัด อันนี้ผมน่าจะคิดไป ผมน่าจะคิดว่าเป็น น่าจะเอาแบตเตอรี่ดีกว่านะครับ แบบ ช็อตสีแหละ ช็อตทีร้องอะ อ้าว คนดูมัน มันมีสิบ wave ผมคิดว่าน่าจะมีนิดเดียว แต่มันมีตั้งสิบ wave เลยนะ โอเค สรุปก็ไม่ต้องตัดเคีย <laughs> เออ โอเคครับ จัดไปยาวๆ ช็อตนี้ โอ้โห ดูดิ ให้กูวิ่งเฉียงอะ มันก็สู้กูไม่ได้เลยเว้ย เออ โอ้ย มียิงโดนอะ เดี๋ยวผมจะกลับไปล็อบบี้ก่อนนะครับ โอ้ยครับผม ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันบ้างดีกว่ามันจะมีอะไรให้ผมบ้าง ตู้ล็อกเกอร์ โอ้มันจะเป็นที่สุ่มครับ โอ้ย ได้พินวะไหนอะ อันไหนโกงสุดวะ อ๋อมีไอเทมด้วยนะครับ ใช่ไง อ๋อใส่ชุดเพิ่มค่าพลังครับ โอ้กางเกงอยู่ไหนวะ ไม่ได้ดิมันต้องเอากระเป๋ากระเป๋าเอาไปชิ้นนี้แล้วกันนะครับ กางเกงก็ชิ้นนี้ ไอ้เหี้ยชุดโคตรดีป่ะพวกมึง โอ้ยกูไม่มีหรอก อ๋อตรงนี้ครับ ใช้เปิดแปดอัน โอเคครับผมได้ของสีม่วงมาหนึ่งอัน เราใช้ไง โอเคครับงั้นขอใช้เลย โอ้โห damage บวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยพวกมึงต้องเจอกูหน่อยแล้ววะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะรับแถวนี้ให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มมันดีกว่าเฮ้ยมีสุ่มวงล้ออยู่ขอสุ่มสักที เชี่ยเอ้ยแม่ง วู้ยเกือบได้ mythic item คืออะไร อ๋อมีอัปเกรดด้วยนะครับ ก็นั่งอัปเกรดของกูดิอ่ะ รออะไรของมึง โอ้ยครับตรงนี้ก็จะเป็นเกรดเกรดทำไม่ได้เพิ่ม เรียนรู้ฟรี จัดไป อ๋อมีโค้ดอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอไปหาโค้ดแป๊บนึงนะ
A few minutes later.
สรุปก็คือโค้ดกูใส่ไม่ได้ครับเหมือนคนจะใส่เยอะเกิน โอ้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันต่อเลยดีกว่า ก็ easy เหมือนเดิมอะ เชียรอบนี้เป็นแบบ เรียกว่ายังไงอะ คือมึงปาอะไรออกไปวะ ปาพินอะ ทำไมมันเหมือนลูกบอลยังเลยวะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมขอชิ้นแรก Big Damage แล้วก็เป็นระเบิด Area Damage มาดิ ขอลอง Area Damage หน่อย เชี่ยช็อตว่ะ เจ๋งจัด อืมพวกมึงอะโดนกูช็อตให้หมดอะเอองั้นงั้นอะ เชี่ย คนดูกูก็นึกว่าตะกี้แม่งเป็นเมดสรุปแม่งขี้โมกู โอเคครับหลังช็อตนี้เดี๋ยวผมจะกอคลิปไปยาวๆเลยนะครับ โอ้ยครับผม ตอนนี้ผมก็ถึงเวฟที่สิบแล้วนะครับ โอ้โห เลือดห้าหมื่น มึงบ้าปะเนี่ย มามามาลงแบบดิจิตอลอะ แม่งยิงยาวๆ yes โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอสรุปก่อนจบคลิปแล้วกัน เกมนี้ก็เป็นเกมค่อนข้างสนุกนะครับ ก็ลองมาเล่นกันได้ ไม่แย่ ไม่แย่ เดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนปิดคลิปแล้ว มาสุ่มที่ไหนวะ ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ มามา สามครั้ง โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ